ตัดหญ้าเตียนโล่งเลยครับ นี่ใกล้จะปีใหม่แล้วลุยงานกันหน่อยครับ <laughs> ช่วงนี้เราก็ มาลุยในสวนกันนิดนึงนะครับเพราะว่า สวนเรารกเหลือเกินนะฮะแล้วก็ตัวด้วงมาเยอะ เราก็เลยคิดว่า ทำสวนให้โล่งๆไว้ก่อน ตัวด้วงจะไม่ค่อยมีครับ ก็ลุยตอนนี้เราก็ซ่อม ซ่อมพื้นที่กันนิดนึงด้วยนะฮะเกี่ยวกับเรื่องดินยุบตัว เจอหลุม ดินยุบตัวเงี้ยเวลาตัดหญ้าแล้วมันชอบตกหลุมอากาศ <laughs> นู่น ตกหลุมอากาศเราก็เอาดินเอาหินมา ใส่กันหน่อย มันจะได้ไม่ตกหลุมอากาศเวลาขับรถ ตัดหญ้า <laughs> นี่ฮะมีหลุมอากาศอยู่เยอะแยะเลย แล้วก็ปิดหลุมกันหน่อย นี่ก็ ต้นเก่าตุยไปแล้ว ต้นใหม่มาลง อันนี้เป็นต้นของจังหวัดตราดนะเนี่ยนี่ต้นนี้เลยจากบ้านผมเลย ผมเอามาจากบ้านผมหลายต้นนะ มีเยอะอยู่เหมือนกันต้นนี้ก็มาจากจังหวัดตราด เกือบโดนแทะไปแล้ววันนั้น นี่เกือบโดนแทะไปแล้วโดนเข้าไปหน่อยนึงแหละ แต่ว่ายังไม่ตุย เลยได้โอกาสเอายาอัดใส่เข้าไป ก็คงไม่มาอีกแล้วแหละมาจากจังหวัดตราดนะเนี่ยอยู่แอบที่ล้างชามของแม่ <laughs> แม่เขารดแม่เขาไม่ได้รดน้ำหรอกอยู่แอบที่ล้างชามเขา แล้วมันโตงอกออกมาผมก็เลยเอามาปลูกเมื่อหลายเดือนก่อนนะ ปลูกไป ขึ้นแล้วแหละ ตัดหญ้ากันหน่อยแล้วก็ดูแลเกี่ยวกับเรื่องค้ำต้นกล้วยไว้ ไม่งั้นเวลารถตัดหญ้ามัน ตัดแล้วมันตกหลุมแล้วมันโดนสายน้ำ ตรงนี้ก็โตดี อันนี้ก็เป็นมะพร้าวน้ำหอมเอามาจาก นู่นนะให้น้องคิวเอามาให้ สวยงาม โตดีเขียวดีครับโตดี <laughs> หนึ่งปีกว่าๆได้อยู่ ช่างบ่าวเล่นตะโล่งเลยครับวันนี้ช่างบ่าวตัดหญ้าทั้งวันเลย ตัดเกลี้ยงมีเท่าไหร่ก็ตัดเกลี้ยงเครื่องเดียวอะตัดทั้งวัน <laughs> พลังน้ำท่อม ตรงนี้มันยุบเลย อ่ะโอเควันนี้เราก็มาเล่นสวนกันหน่อย <laughs> เป็นช่างที่อู่ปริชาติพอนี้ต้องได้ทุกอย่างนะ ว่างงานไม่ได้ว่างงานให้เข้าสวน <laughs> ไม่เป็นไรได้เสียกินด้วยกันไงกล้วยก็กินด้วยกัน กล้วยมีเยอะได้เสียเราก็กินด้วยกัน ตังเลื่อนรถมานี่เลยเอาเลื่อนรถมานี่เลยถอยมาเนี่ย เขาโตดีโตสวย เสียดายต้นนั้นตุย ต้นต้นนี้เคยตุยไปแล้วรอบหนึ่งแล้วก็ต้นนู้นก็ตุยไปรอบหนึ่งไอ้ต้นนั้นน่ะตุยก่อนเลยเรื่องเรื่องนะต้นริมนู้นนะ ผมเคยเจอ มันอยู่ๆมามันตุยที่ไหนได้โหมันโดนด้วงกัดไอ้ต้นนั้นน่ะตุยเป็นต้นแรกเลยแล้วก็มามาตุยต้นฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็ตุย <laughs> แล้วก็เจอเรื่อยเจอเรื่อยจนกระทั่งเราเริ่มรู้ตัวไง หลังๆมาก็ต้องทำโคนให้แบบนี้เลย อ้าวเดี๋ยวก็เหยียบมะพร้าวลูกพี่ สายเตี้ยสายเตี้ย สายเตี้ยเข้าสวนละ <laughs> ขนหิน เมื่อก่อนเป็นรถทำเงินครับทุกวันนี้เป็นรถซื้อแกงไปแล้วครับ รถซื้อแกงจะแรงได้ไง <laughs> ใช้มันเตี้ยๆอย่างนี้แหละ ทำย่อๆเตี้ยๆได้ทำได้ไม่ยาก แต่บอกได้เลยว่ามันขับไม่ได้มันหรอกนะฮะกระแทกหลุมทิ้งตึงตั้งตึงตั้งตึงตั้ง ด้วย ล้อห่างซุ้มอยู่แค่นั้นบางทีวิ่งก็จ้ำหลุม มากๆเขาก็ล้อขูดซุ้มนั่งเผามั่งอะไรมั่งตามเรื่องตามราวอย่าไปคาดฝันกับรถเตี้ยเยอะนะฮะ รถเตี้ยมันไม่ได้สวยหรูอย่างที่คิด เวลาตกหลุมทิ้งก็ตึงตังบรรทุกของก็บรรทุกได้น้อย ใส่แค่นี้จะนั่งเผาไปแล้ว <laughs> ล้อจะติดซุ้มไปแล้วดู แอบดูนะ เหลืออยู่หน่อยเดียว ไม่มีอะไรอะตรงเต็งสั้นดัดแหนบใส่กล่องโหลดเข้าไปแค่นั้นมันก็เตี้ยแล้ว แต่บอกได้เลยมันใช้งานไม่ได้ดีอะไรมากมายหรอกมันก็ มันก็สวยไปตามภาษาของมันแต่มันใช้งานไม่ดีเท่าไหร่ พอได้ซื้อแกง โอเควันนี้เราก็พาเพื่อนๆชมสวนอีกตามเคย ช่างบ่าวก็ไปลุยตัดหญ้า ช่วงเย็นๆนะฮะก็รดน้ำเขาหน่อยหนึ่งสายน้ำ พี อี ก็จะมีทุกต้นนะฮะ เอาไปว่าต้นไหนตุยไปก็ไม่ไม่เอามาซ่อมละ เพราะว่า สู้ดวงไม่ไหว อ่าดูช่างบ่าวเล่นโล่งเลยวันนี้เตียนโล่งเลย นี่ ถ้าต้นไหนตุยไปก็ไอ้นี่แน่นอนฝ่านี่ฮะ <laughs> กล้วยดีกว่า ต้นไหนตุยไปก็เอากล้วยมาลงแบบนี้เลยนี่ แปดเดือนได้กินแน่นอนดูแลดีๆ ปลูกไว้เมื่อเช้า อ่าต้นไหนตุยไปก็เนี่ยตุยหมดแหละ ต้นเล็กๆเนี่ยที่เอามาแซมเนี่ยนะผมเอามาแซมสามสิบกว่าต้นนะ เอามาแซมเยอะมาก ต้นไหนที่มันเป็นต้นเล็กๆนะเอามาแซมทั้งนั้นแหละนะฮะ ต้นใหญ่เขาตุย เนี่ยอย่างเงี้ยเอามาแซม พออยากจะโตหน่อยก็ด้วงมากิน โอ้โห สวยงาม บรรยากาศดีนะฮะช่วงนี้เป็นช่วงที่ ปลายฝนแล้วด้วยแล้วก็ต้องบอกว่า ลมหนาวมาแล้วตอนเช้าตื่นมาก็หนาวหนาวหน่อยนี่ ปลูกเมื่อเช้า ปลูกปลูกแป๊บเดียวนี่งอก ยอดงอกขนาดนี้นะเนี่ยโอ้โตเร็วจริงกล้วยนี่ เดี๋ยวก็รดน้ำเขาหน่อยหนึ่งเขาก็โอเคนะต้นต้นกล้วยนะเขาไม่ได้เลือดหรูอะไรแต่ว่า ผมว่าเขาโอเคอยู่ ได้กินไวด้วย เอ่อโรคภัยก็น้อยหน่อย แต่เท่าที่เห็นก็จะมีหนอนแหละ หนอนใบนะครับหนอนใบ ก็ก็สู้กันไปถ้าไม่สู้ก็ไม่รู้จะปลูกอะไรละ มองว่ามะพร้าวว่ามันง่ายแล้วนะ <laughs> ก็ยังไม่ง่ายอย่างที่คิดเนี่ยต้นเก่าตุยไปเนี่ยเนี่ยก็ต้องเอาต้นใหม่มาปลูกอีกนะฮะ ประมาณนี้แหละ สวยไหม โล่งๆเลย ตัดซะหน่อย ให้มันเตียนโล่งไปอย่างนี้ก็สวยดีนะ ผมชอบนะ ชอบทำสวน ในอนาคตเผื่อลูกหลานจะได้กิน <laughs> บางทีเพื่อนๆมาที่อู่ปริชาติเผาลอยก็ จะได้กิน มะพร้าวน้ำหอมฟรี เฮ้ย <laughs> อย่างนั้นหรือเปล่า ถ้ามาดวงไม่กินหมดซะก่อนนะคงได้กินกันบ้างแหละนะฮะ ผมก็คิดว่า คงกินไม่หมดหรอก จะมาคารู มันคงกินไม่หมดหรอกมันคงเหลือให้เรากินบ้างแหละ จะใจร้ายให้กินของเราหมดเลยเหรอ คงไม่หมดหรอก ก็โอเค นี่อย่างเงี้ย เอาหน่าดูแลเขาดีๆอ่ะเดี๋ยว ยังไงก็ได้กิน เนาะ ไม่เก๊เกินหรอก ดูแลดีๆ โล่งโจ้งเลยนะฮะเอาต้นไม้ออกบ้างปีหนึ่งเราก็ตัดกันล้างบางกันรอบนึงรอบๆบริเวณรอบๆเลย เอาล้างบางกันตั้งรอบนึง ปลูกเป็นแถวเป็นแถวนะ <laughs> คาดคะเนเอานะไม่ได้ดึงเชือกอะไรหรอก <laughs> คาดคะเนเอาเนี่ยไม่ได้ดึงเชือกหรอก ปลูกแบบคาดคะเนเอาเดาๆเอา ความน่าจะเป็นต้นเก่าตุย แล้วก็ต้นใหม่มาลงนะตรงจุดพวกเนี้ย จะเป็นจุดที่ว่างๆก็คือเขามีต้นกล้วยแหละแล้วเขาว่างผมก็ปลูกต้นกล้วยยาวแหละแต่ต้นกล้วยก็เหลือประมาณไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมาปลูกใหม่ ต้องคอยเดินดูอ่ะโอ้โหยิ่งหัวลูกอ่อนอีกเว้ย เนี่ยพยายามเดินดูรอบๆโคนนะ ดูดูนู่นดูนี่ดูเนี่ยยาก็หยอดเต็มไปหมดนะยาเต็มไปหมดเนี่ย เดี๋ยวนะอีกสองสามวันเนี่ยจะไปเที่ยวปีใหม่แล้วก็ไอ้ อีกไม่นานจะไปเที่ยวปีใหม่แล้วเนี่ยก็ต้อง เอายามาลง เยอะหน่อย ไม่งั้นเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวโอ้โห มันล่อผมตุยเกลี้ยงกับพอดีแล้ว ตังตังเอาตรงนี้ก่อนดีกว่าเนี่ยตรงนี้มันมีหลุมอยู่หลุมนึงเนี่ยมันมีสายน้ำด้วยไงเอาตรงนี้ดีกว่าเองเลื่อนรถมาข้างหน้าแล้วเดี๋ยวเอาลงตรงนี้หน่อยดีกว่า มีสายน้ำอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ เนี่ยสายน้ำมันอยู่นี่แต่เดี๋ยวเอาลงตรงนี้เนี่ยตรงนี้มันเป็นหลุมอยู่นะ นี่เราก็คอยเอา อิฐมาลง ลงไว้นิดนึงกันเขายุบตัวไง พอเขายุบเยอะๆแล้วมัน ตัดหญ้าไม่มัน อ่าดู ตอนนี้กล้วยออกเยอะมากเลยต้องรีบทำไม้ค้ำนะฮะ ว้าคนนี้ก็ตัดหญ้ามันเลยพลังน้ำท่อม พลังท่อม นี่ดู สวยงามไหมล่ะ โอ้ยสวยงาม น้องใหม่ก็ออกมาเรื่อยๆ ตัดกันเต้นลงอ่ะ ช่างเบาเก็บเล่มหมด